อื้อหือชอบมากเลยเหรอ
ใช่
อร่อยสุดๆเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ ถ้าไม่อร่อยเขาคงไม่มาขายแล้วครับ
ไม่เขาขายแล้วเราไม่ซื้อก็ได้ถ้าเราไม่ชอบอ่ะ
มอนมอนมอน อันนี้ขอกินก่อน
หืมพิมพ์มาก
เฮ้ยทันให้เขามั่งดิ ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
นะ
เหรอเมื่อกี้ตักไปช้อนนึงอะ
อืมไม่ไม่ได้กินเลยนะ
แม่งลายมากอ่ะ เขายังไม่ได้กินเลยอ่ะทันอ่ะ
แบ่งแม่นิดนึงวะ แบ่งแม่คำนึงได้ปะ ไม่ได้เลยไม่ทันเลยใช่ปะ มันอร่อยมากๆเลยใช่ปะ
อิ่มไหมอ่ะ อิ่มแล้วเหรอ โอ้โห อีกคนยังไม่อิ่มเลย จะกินไปถึงไหนเนี่ย ไหนบอกว่าไอกระดอกกระแดก
โอ้โห โอ้โห อ่ะอ่ะเละไปหมดอ่ะ อย่าเพิ่งกำลังยุ่งหมอเลย
ไม่ว่างไม่ว่างกำลังกินเค้กอยู่
กำลังยุ่งอยู่ ยุ่งง่วนมากเลย
เดมอนเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
โอ๊
ทันกินค้างไว้ให้ดูหน่อยดิ
ย
อ๋อฟินทำท่าฟินนะอะฟิน โอ้ยมีความสุข ชอบมากๆเลยใช่ปะ
ใช่
เรื่องคิดนิดนึงก็ได้ ไม่คิดเลย
เฮ้ยทันพอ ที่เหลือมันเป็นของเรามั่ง
ไม่ทันละแม่บอกไม่ทันละแม่
พอแล้ว
ไม่ทันละแม่
เดี๋ยวมันจะไอทัน คืนนี้ถ้ากินยาไอนะแม่จะผ่าคอนะ
ป้า
ผ่าเลยไม่เป็นไรยอม
เอาอันไหนหาอีโต้
อ่ะ อ่ะ
ป้า
อย่า